พี่น้องอสสอสมที่เคารพรักทุกท่านครับ คลิปนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งคลิปที่มาแจ้งสมาชิกฌกสอสมพ้นสภาพ310รายครับ ซึ่งเป็นชุดที่ 9/65 แล้วนะครับไล่เรียงลำดับตั้งแต่จังหวัดกระบี่ถึงจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ชุดที่ 9/65 สมาชิกฌกสอสมหมดสิ้นสมาชิกภาพ310รายนะครับพี่น้องสามารถที่จะไปดาวน์โหลดไฟล์ที่มีรายชื่อเต็มนะครับเพราะเอกสารฉบับนี้ 11 หน้าครับ 11 หน้ากระดาษ A4 สามารถดาวน์โหลดได้ที่คอมเมนต์แรกนะครับ แล้วก็ใต้คลิปนี้ก็มีนะครับ ท่านสามารถที่จะกดลิงก์ปุ๊บแล้วก็ดาวน์โหลดดูรายชื่อทั้ง 11 หน้ากระดาษได้เลยนะครับพี่น้องครับก็ฝากบอกต่อฝากแชร์ต่อกันไปด้วยนะครับหมอชาติก็ไม่อยากให้สมาชิกฌกสอสมของเราเนี่ยนะครับหมดสมาชิกภาพนะเพราะว่าฌกสอสมนี่เป็นสวัสดิการที่แท้จริงเลยนะครับสำหรับพี่น้องอสสอสมทั่วประเทศเลยนะครับในรอบนี้รอบที่9นะครับชุดที่ 9/65 นี่ก็310รายนะครับซึ่งก็น่าเสียดายจริงๆนะครับด้วยเหตุผลก็คือ สมาชิกไม่มีเงินให้หักติดต่อกัน3เดือนนั่นเองนะครับแต่เดี๋ยวก่อนนะครับ เมื่อท่านทราบแล้วว่าท่านมีรายชื่อแต่ว่าท่านอยากจะมาเป็นสมาชิกคืนนะครับ ท่านจะต้องยื่นเรื่องอุทธรณ์ภายใน15วันนะครับไปยังฌกสอสมแล้วก็บอกเหตุผลอันสมควรนะครับบอกเหตุผลอันสมควรทางคณะกรรมการก็จะพิจารณานะครับ แล้วก็ลงมติว่าจะรับท่านเข้าเป็นสมาชิกคืนหรือไม่อย่างไรนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องมีการจ่ายย้อนหลังเหมือนเดิมนะครับก็ฝากบอกต่อฝากแชร์ต่อกันไปด้วยนะครับพี่น้องครับและก็อย่าลืมนะครับพี่น้องครับ เรื่องราวข่าวดีๆอย่างนี้กดติดตามช่อง YouTube หมอชาติอยากเล่าไว้นะครับทุกเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องอสสอสมหมอชาติก็จะนำมาฝากอย่างต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ